ภารกิจสัปดาห์นี้ค่อนข้างล่าช้านิดนึงนะครับ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องบั๊กหาของไม่เจอใน map ทอยปกตินะครับแนะนำว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องบั๊กหาของไม่เจอในการทำภารกิจ
เฮ้ย
แนะนำให้เล่นโหมด Extreme นะครับ
ในที่สุด
และพิเศษในคลิปนี้ผมมีเต้าหมีช่อง
ในที่สุด
e x c r e t มาร่วมทำภารกิจนี้ด้วย
ในที่สุดก็เจอ
และขอบคุณข้อมูลการทำภารกิจบางส่วนจากช่องแมวตัดต่อด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปทำภารกิจพร้อมๆกันเลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย PowerPay เพจเติมเงินเกม PUBG New State ราคาถูกเติมเลยวันนี้ที่
ในธรรมดาชอบแล้ว ชื่อนี้เต้าหมีเหลือชื่อ
เหลือ
PowerPay ครับ
เชื่อ
เฮ้ยจันไม่แน่มันอาจจะอยู่ Extreme ก็ได้
นะ
Extreme ก็ทำ RP ได้เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่ เอ็กซิมอยู่ไหนวะเนี่ย
XXX นี่อยู่เลย
เอ้ยจัดไป
ภารกิจที่ชื่อว่ากลายเป็นฮีโร่ปักหมุดไปเลยที่ Exhibit Hall ภารกิจนี้คือการตามหา Portable หรือว่าเกมคอนโซลจำนวน 3 เครื่อง
เก่า
ติดใจเกาหลี
ก็เห็นอยู่
เฮ้ยจานผมเจอแล้วเอาปะเนี่ยเอาปะเนี่ยรูปอ่ะ <laughs> นี่นะครับจะเจอตรงนี้นะครับทุกคนใน
ไหน
<laughs> Extreme โอเคนี่นะครับจำนวนกี่อันพี่จอย
3 อัน
3 อัน
นี่จานอีกอันมา
เฮ้ยเจออีกแล้วนี่ไงโอ้โหอย่างเยอะ
อีกอันหนึ่งอยู่กับผม อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับเกมคอนโซลนี้จะกระจายตัวอยู่ตามบูธใน
จะไป ไป เดี๋ยวหายอันนึง
Exhibit Hall เลยครับ หาเก็บให้ครบ
แน่เลย
เออก่อนที่มันจะมาเอาจานนี่ตรงเนี้ย
3 อันเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนี้ครับ
ไหน
งั้นหมายความว่าที่คอนวอลต้องมีจานไปไหม
ใช่ใช่ จัดไป
สำหรับ2ภารกิจที่ชื่อว่าค่ายถึงกับยามดึกอันแสนสงบสุข
เอารถเลย เอารถเลยจาน หารถ
2ภารกิจนี้ไปเลยที่คอนวอลครับ
ยามันมาว่ะเกมนี้
เวรกรรมรถไม่มีอ๋อนี่อยู่นี่นี่เจอ อ๋อโอเคโอเคโอเคไปจาน โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยจาน
เฮ้ยเมาอ่ะสมจริงสุดๆ
สะบัดว่ะ เจอปะ ไม่เห็นว่ะจาน เฮ้ยเจอนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นเปล่าเห็นเปล่า
เฮ้ย เฮ้ ยเฮ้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 ย
อยู่แบบเพิงหมาแงนอย่างงี้
ที่เมืองคอนวอลนั้นจะมีเพิงที่เป็นเสาสีต้น
นี่
คอนวอลคอนวอลคอนวอล
ลักษณะแบบนี้นะครับเพิงลักษณะนี้จะกระจายตัวอยู่ในเมือง
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ถังโค้กใช่ไหม
คอนวอลใต้เพิงนั้นจะมีถังเบียร์วางอยู่ เพื่อนๆก็เก็บเพื่อทำภารกิจยามดึกอันแสนสงบสุขได้เลยนะครับ
แสดงว่าในบ้านต้องมีแล้วล่ะ
ใช่
มาขนาดนี้แล้วเนี่ย
ต้องมาแล้ว <coughs>
ในเมืองคอนวอลนี่เองเราสามารถทำภารกิจตามหากล่องพิซซ่า
ที่ไหนไงนะอย่างงี้ปะ
โดยการตามหาบ้านที่มีลักษณะอาคารแบบ
ที่มันมีหน้าต่างข้างบน สองอัน
นี้นะครับ ที่เป็นจั่วออกมาจากจั่ว ที่แบบหลังคา
อ๋อเหรอ
เนี่ยบ้านเนี้ย มีชัวร์
บ้านนี้เหรอไหนดูสิ
แป๊บ ไม่มาว่ะ
ทำไมพี่จ่อยได้ชุดซีซั่นนี้ไว้จังพี่จ่อยเขาเติมเต็มครับเติมกันเต็มเลย
นี่จาน
ในชั้น2เหรอ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
นี่ไงครับพิซซ่าสวยงาม
แล้วก็นี่ดีไซน์นี้
เรียบร้อย ดีไซน์อย่างนี้อ๋อที่เป็นจั่วอย่างนี้นะ
ที่มันเป็นแบบหลังคาแบบเนี้ย
อ๋อที่มีจั่วแสดงว่ามีแทบทุกหลังเลยปะ
มีแทบทุกหลัง
มีหมดทุกหลังนี่ไง บอกมาแล้ว อ๋อนี่ไงนี่ไง แสดงว่ามันบั๊กนี่หว่ารอบก่อนอะ
ทั้ง2ภารกิจที่ตามหาถังเบียร์กับกล่องพิซซ่าเพื่อนๆก็ตามเก็บให้ครบ 5 อันก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจครับ
อ้าวเจอนี่ไงถังน้ำโหนี่ไงครับอย่างนี้นะครับ
อันนี้ไงอีกอันหนึ่ง
ไหน อ้าว <laughs> ทำไมผมไม่เห็นวะ
นี่
ก็เติมซีซั่นแล้ว
อีกที่หนึ่งมา
ซีซั่นน่าจะได้ถ้าเติมซีซั่นนี้มันก็ได้แค่ซีเพราะถังเยอะนะที่นี่
จริงๆเพิงหมาแหงนกับบ้านลักษณะดีไซน์อย่างที่บอกไปจะมีกระจายตัวอยู่ทั่วไปตามเมืองต่างๆอย่างเช่นผมกำลังขับรถเข้าวงก็จะเจอเพิงที่อยู่หลังอาคารหลังนี้
ไหน
เฮ้ยนี่
ไป
หลังบ้านซ้ายมือ ตรงไปตรงไปตรงไปบ้านหน้า เห็นถังน้ำปะขวาขวาขวา
ตรงนี้
โอ้ยเพียบ
อ๋อมี สองอันครบ
ครบแล้ว ตามนั้นแล้วครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับภารกิจครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับชมครับสวัสดีครับ
ครบเลย จบแค่เดียว